พิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ที่ห้องประชุมศรีเทพศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยยศขอไปครับอิสริยาภรณ์นะครับเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมในพิธี พิธีดังกล่าวครับจัดขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจแก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่อุทิศตนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละสุจริต และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ โดยในปีนี้ครับมีกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์รวมทั้งสิ้น 355 ราย แบ่งเป็นชั้นจตุรถาภรณ์มงกุฎไทยนะครับ3ราย ชั้นเบญจมาภรณ์ช้างเผือก 12 ราย ชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย 46 ราย ชั้นเหรียญทองช้างเผือก 150 ราย ชั้นเหรียญทองมงกุฎไทย 67 ราย และชั้นเหรียญเงินช้างเผือกอีก 80 รายครับ
ในโอกาสนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้กล่าวแสดงความยินดีและชื่นชมกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ว่าเป็นผู้ที่สมควรภาคภูมิใจเนื่องจากได้อุทิศตนปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนพร้อมทั้งเน้นย้ำให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนมุ่งมั่นพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถทั้งในด้านวิชาการและการปฏิบัติงานควบคู่กับการยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมและทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมอันจะนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าและความผาสุกของบ้านเมืองต่อไปจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้นำผู้เข้าร่วมพิธีร่วมแสดงมุทิตาจิตและมอบช่อดอกไม้แก่ข้าราชการกระทรวงมหาดไทยรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เกษียณอายุราชการในปีนี้ด้วยนั่นเองค่ะ